อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีทำเหมือนต้นคลิปนะครับว่า ทำยังไง คือกระโดดแล้วลอย การถ่ายทำนะครับ จะเป็นภาพ เราก็ตั้งกล้องไว้เป็นแนวตั้งก็ได้ หรือเป็นแนวนอนก็ได้ อันนี้ที่ผมทำนี่ผมตั้งไว้เป็นแนว แนวตั้งนะครับ ถ้าเข้ามาก็ต้องเข้ามาเก้าต่อสิบหก เนี่ย อันนี้ไม่ยากครับ เมื่อเราตั้งกล้องแล้ว เราก็กระโดดนะครับหนึ่ง สอง สามกระโดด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  นับไว้ในใจนะครับ เมื่อ เราก็ตัดส่วนที่เราไม่ต้องการทิ้งครับผมเราก็เลื่อนไป แล้วก็ มาแตะตรงมุมเหลืองครับผมขึ้นตรงกลาง มุมซ้าย เราจะเอาส่วนที่กระโดดนะครับ เราจะเอาส่วนที่เราขาขาแล้วลอย แตะ ตัด อ่าเราก็ได้ครับ ลง แยกแล้วก็มาคำว่าแยก แล้วก็เลื่อน แล้วก็ แยก แล้วก็ค่อยๆเลื่อนนะครับ นี่ทีนี้เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็จะใช้เวลา นานนิดหน่อยครับ เนี่ย แล้วก็ เลื่อนมา เลื่อนอีก นี่แล้วผมกดผิดผมกดผิดนะครับ อ่า หาภาพปึ๊บ ส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับคือเรา ตอนเท้าอยู่กับพื้นอ่ะเราไม่ต้องการ เราตัดทิ้งเลยครับเลื่อน ทางไกลครับผมตัดซ้ายปึ๊บ อ่าเราจะเอาภาพลอย แตะ เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะภาพลอยนะครับลอยปึ๊บ แล้วก็ แยก เลื่อน อ่าลอย ตัด ฝั่งซ้าย ฝั่งพื้นเราไม่เอา เราแยก แล้วก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบนี้ครับทำทำไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ แยก แล้วก็ลงนะครับ เอาผิด วิธีง่ายๆนะครับกลับ ถ้าเรา ปึ๊บ แล้วก็ แยก ตัดไม่เอา ทำแบบนี้ครับไปเรื่อยๆครับ อ่าอันนี้ผมจะทำให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ นี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ดูใหม่นะฮะ ทำง่าย แล้วก็อย่าลืมพวกใส่ฟิลเตอร์นะ ฟิลเตอร์ โทนอบอุ่น เลื่อนไปนำไปใช้ทุกคลิปอ่า ฟิลเตอร์ นี่ครับแล้วก็ปรับ นำไปใช้ทุกคลิป ก็ ปิดเสียงนะฮะ หลังจากนั้น เราก็ใส่เพลง อ่าเราก็ใส่เพลง แล้วก็ปรับระดับ เสียง
จะใส่กระโปรงไว้
เก้านะครับ แค่นี้ก็ นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็บันทึกมุมขวาบนเลยครับ ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับ เอาไปหาเล่นสนุกได้ครับ